ชเวแทจุนรับบทเป็นอูจุนพระเอกในซีรีส์เรื่อง So I Married an Anti Fan ตอบคำถามของพิธีกรในการสัมภาษณ์นักแสดง เมื่อวานนี้การสัมภาษณ์นักแสดงนำในซีรีส์เรื่อง So I Married an Anti Fan ผ่านแอป V Live ช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์พิธีกรให้ชเวแทจุนเลือกได้หนึ่งข้อระหว่างไม่มีใครสักคนไปร่วมงานแต่งหรืองานศพเขาจะเลือกอันไหนชเวแทจุนตอบว่าเขาเลือกงานศพเพราะเขาไม่อยากให้คนที่รักต้องเศร้าในวันนั้นคำถามต่อมาพิธีกรให้เลือกระหว่างตื่นตี 4ไปทำงานในวันจันทร์หรือจะทำงานจนถึงเที่ยงคืนในวันศุกร์ชเวแทจุนเลือกตื่นตี 4ไปทำงานในวันจันทร์เพราะเขาเป็นคนชอบตื่นเช้าอยู่แล้วเพื่อออกกำลังกายพอถึงช่วงที่ต้องตอบคำถามจากผู้ชมทางบ้านพิธีกรเลือกคำถามมาว่าในชีวิตจริงของพวกคุณมีความเหมือนหรือแตกต่างจากบทในซีรีส์มากน้อยเพียงใดชเวแทจุนตอบว่าในชีวิตจริงเขาเหมือนอูจุนพระเอกในเรื่องเพียงแค่ 20% เท่านั้นเนื่องจากในชีวิตจริงนั้นเขาแต่งเพลงไม่เป็นและไม่ได้ดังมากๆเหมือนอูจุนสิ่งที่คล้ายกับอูจุนคือเขาชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ในเวลากลางคืนและชอบกินต๊อกโบกีเหมือนกันไลฟ์สดเมื่อวานชเวแทจุนสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าทับบนเสื้อคอกลมสีขาวใส่กางเกงสีดำกับรองเท้าผ้าใบลุคเขาดูสบายๆผมของเขายาวกว่าในซีรีส์มากแต่แววตาและสีหน้ายังมีเสน่ห์เหมือนในซีรีส์ไม่เปลี่ยนแปลง